ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน 10 อันดับการ์ดกับดักยูกิโอกันในภาคที่ 6 กันแล้วนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยดีกว่า เริ่มจากอันดับที่ 10 นะฮะ Trap Tricks ถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องการจั่วการ์ดแล้วเนี่ย ไม่เจอกับดักที่คุณอยากจะใช้งานนะฮะ ผมแนะนำว่าให้ใส่การ์ดใบนี้เสริมเข้าไปได้เลย จะช่วยคุณได้เยอะ ผลของการ์ดใบนี้ก็คือทำการนำการ์ดกับดักปกติ 1 ใบจาก deck ของเราออกจากเกมนะฮะ ยกเว้นการ์ดกับดัก Trap Tricks นี้ และเซตการ์ด1ใบที่มีชื่อเดียวกันกับที่นำออกจากเกมจาก deck โดยตรงลงบนสนามเรานะฮะ เราสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนั้นที่เซตลงมาได้เลยใน turn นี้ คุณสามารถสั่งใช้งานการ์ดกับดักได้อีกแค่1ครั้งเท่านั้นใน turn นี้หลังจากที่ผลการ์ดใบนี้ถูกใช้งานไปแล้ว คุณสามารถใช้ Trap Tricks ได้ turn ละครั้ง โอ้โห ก็บอกเลยว่าถือว่ามันเป็นการ์ดกับดักตัวแทนของใบอื่นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากคุณอยากจะเล่น Mirror Force อย่างเงี้ยแล้วคุณแบบจั่วไม่เจอ คุณใช้การ์ดใบนี้แทนได้เลย เพราะว่าเราจะสามารถทำการเซต Mirror Force เนี่ยโดยตรงจาก deck ได้ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งเลยคือ คุณจำเป็นต้องเอาการ์ด Copy หรือว่าการ์ดที่มีชื่อเดียวกันเนี่ยออกจาก deck ก่อน1ใบนะฮะ เพื่อที่เราจะได้เอาการ์ดใบเดียวกันเนี่ยอีก1ใบจาก deck มาเซตได้ พูดง่ายๆก็คือคุณเล่นทีนึงคุณเสียการ์ดไปประมาณ2ใบเลยนะฮะทำให้การ์ดใบนี้เนี่ยใช้บ่อยๆไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การ์ดใบนี้เนี่ยถ้าหากใช้งานไปแล้วนะฮะคุณจะเหลือสิทธิ์ในการใช้กับดักใน turn นั้นได้อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือถ้าหากใบนั้นใช้แล้วเหลวเนี่ยคุณใช้ใบอื่นต่อไม่ได้แล้วนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากจะใช้การ์ดใบนี้เนี่ยก็ลองคิดให้ดีก่อนที่จะใช้นะฮะแต่โดยรวมถือว่าเป็นการ์ดที่ดีมากเลยที่สามารถเล่นการ์ดกับดักแบบปกติจาก deck โดยตรงได้ นี่ถ้าหากแบบว่าเขาทำให้เล่นกับพวกกับดักเคาน์เตอร์บ้างอะไรได้บ้างเนี่ยผมไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะโหดร้ายขนาดไหน อันดับที่ 9 นะฮะ Get Out หรือว่าการ์ดออกไป ผลของการ์ดใบนี้ก็คือเลือก monster 2 ตัวของศัตรูที่ควบคุมอยู่นะฮะ ที่มาจากการอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ทำการสับ monster เหล่านั้นกลับเข้าไปยัง deck คุณสามารถใช้ Get Out ได้ turn ละครั้ง ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่มีไว้ขัดขาศัตรูยามสำคัญได้ดีนะฮะ และก็มีเป้าให้เล็งถึง 2 ตัว แต่ว่านานวันเข้านะฮะการ์ดใบนี้เนี่ยมันก็เริ่มไม่ work เท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันจะมีบาง deck ที่นำมันกลับเข้าไปใน Extra Deck เหมือนเดิมเนี่ยเหมือนกับเป็นการที่เราฆ่าตัวตายมากกว่า เพราะว่าเขาเนี่ยใช้ประโยชน์จากการอัญเชิญเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้เราทำให้เขาอัญเชิญได้อีกเนี่ยเขาก็ได้ผลประโยชน์อย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าการ์ดใบนี้เนี่ยถ้าหากนานๆเข้าเนี่ยก็คงจะไม่โหดร้ายอีกต่อไปแล้วอันดับที่ 8 นะฮะ Witch Strike การ์ดกับดักที่มีไว้ต่อต้านพวกการ์ดขัดและก็การ์ดแก้โดยเฉพาะเลยนะฮะ แถมเรียกได้ว่าการ์ดใบนี้ถ้าหากเราใช้แล้วได้ผลเนี่ย มันจะโคตรเท่ ผลของการ์ดใบนี้ก็คือถ้าหากศัตรูนะฮะทำให้การอัญเชิญ monster ของเราไร้ผล ไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษนะฮะหรือทำให้การสั่งใช้งานการ์ดเอฟเฟกของเราไร้ผลนะฮะเราจะสามารถทำลายการ์ดทุกใบบนสนามอีกฝ่ายและบนมือทุกใบด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการสวนกลับครั้งหนึ่งที่หนักมากๆเลย ผมเชื่อว่าถ้าหากยังไงซะศัตรูสมัยนี้เนี่ยต้องมีการ์ดขัดเยอะแน่ๆนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ย Witch Strike เนี่ยในสมัยนี้ผมว่าน่าจะได้ใช้บ่อยถ้าหากเราใส่เข้ามาไว้ใน deck นะฮะแถมการสวนกลับครั้งหนึ่งเนี่ยคือแบบศัตรูไม่เหลือการ์ดให้เล่นเลยนะฮะไม่ว่าจะบนสนามหรือว่าบนมือเนี่ยโดนทำลายจนหมดต้องเรียกได้ว่าโล่งสนามแล้วก็โล่งทั้งบนมือเลย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะชนะ 100% นะฮะเพียงแต่ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยผลทำลายเนี่ยมันหนักยิ่งกว่า Mirror Force ซะอีก อันดับที่ 7 นะฮะ Metaverse มันคือ Terraforming เวอร์ชันกับดักนี่แหละฮะ ของดีนะฮะ ที่แบบว่าถ้าหากคุณเล่น deck อะไรที่จำเป็นต้องพึ่งการ์ดสนามเป็นหลัก คุณควรจะใส่ไว้ ผลของการ์ดใบนี้ก็คือนำการ์ดเวทสนามจาก deck ของเรา 1 ใบนะฮะ มาสั่งใช้งานหรือว่านำขึ้นมือก็ได้ ต้องเรียกว่าสั้นๆ ได้ใจความแล้วก็ใช้ได้พลิกแพลงยิ่งกว่า Terraforming อีกนะฮะ เพราะว่าถ้าหากท่านเนี่ยยังไม่อยากแบบว่าจะสะดวกใช้ตอนนี้ก็สามารถมาเก็บไว้บนมือได้ก่อนนะฮะ หรือแบบว่าจะใช้ทันทีเลยก็เปิดปุ๊บเซตปั๊บเลยนะฮะใน turn ศัตรูแบบอยู่ๆสนามเราก็มา ถือว่าเป็นการ์ดที่ยืดหยุ่นดีมากๆ แล้วก็ทำให้มันโดน limit เหลือแค่ใบเดียวไปเรียบร้อยแล้ว อันดับที่ 6 นะฮะ Red Reboot จะถือว่าเป็น Hand Trap ก็ได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ค่อนข้าง ค่า cost หนักนะฮะ แต่ว่ามันใช้ยามจำเป็นได้ดีมากๆ และผู้เล่นเก่งๆเนี่ยมักจะพกไว้ใน side deck 1ใบ2ใบนะฮะ เมื่อศัตรูนะฮะใช้งานการ์ดกับดัก เราสามารถทำให้การ์ดกับดักใบนั้นไร้ผลได้ และถ้าหากทำสำเร็จนะฮะเซตการ์ดกับดักใบนั้นน่ะกลับไปไว้ในสภาพคว่ำและศัตรูนะฮะจะมีสิทธิ์ในการเซตการ์ดกับดักอีก1ใบจาก deck มาไว้บนสนาม ตลอดจนกว่าจะจบ turn นี้นะฮะหากผลของการ์ดใบนี้ใช้งานไปแล้ว คู่ต่อสู้จะไม่สามารถสั่งใช้งานการ์ดกับดักได้ คุณสามารถใช้การ์ดใบนี้จากบนมือได้โดยการจ่าย life point ครึ่งหนึ่งนะฮะก็ต้องเรียกว่ามันเป็นการ์ดกับดักที่ถ้าหากเราใช้ผิดจังหวะเนี่ยแล้วก็มั่วซั่วเนี่ยเราจะแพ้ได้เลยนะฮะเพราะว่าค่า cost เนี่ยมันหนักแล้วก็มีหลายแบบมาก ถึงแม้ว่าเราจะสามารถปิดผนึกการใช้งานการ์ดกับดักของศัตรูได้ตลอดทั้ง turn เลยนะฮะแต่มันก็แลกมากับที่ศัตรูได้สิทธิ์ในการเซตการ์ดกับดักเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบจาก deck โดยตรงได้เลยไม่ว่าจะเป็นใบไหนก็ช่าง ถึงแม้ว่าศัตรูจะยังใช้การ์ดใบนั้นที่เซตมาใหม่ใน turn นี้ไม่ได้นะฮะแต่ถ้า turn หน้าคู่ต่อสู้ใช้ได้เราเสียเปรียบแน่นอน ดังนั้นถ้าหากเราจะใช้การ์ดใบนี้นะฮะผมแนะนำว่าเราควรจะมีการ์ดที่แบบว่ารับมือการ์ดที่หมอบหรือว่าเซตมาใหม่ใบนั้นด้วยนะฮะแถมการ์ดใบนี้เนี่ยถ้าหากเราจะเก็บไว้ใช้บนมือนะฮะคุณจำเป็นต้องยอมจ่าย life point ครึ่งหนึ่งในการใช้งานนะฮะจริงอยู่ว่ามันใช้บนมือได้ แต่คุณจะยอมจ่าย life point ครึ่งหนึ่งหรือเปล่าอันนี้คุณก็ต้องพิจารณาเอาเองนะ อันดับที่ 5 นะฮะ Crackdown เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องสายมาจับโปเกมอนกันเถอะนะฮะผลของการ์ดใบนี้ก็คือ ใช้งานโดยเลือก monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามอีกฝ่าย 1 ตัวนะฮะนำ monster ตัวนั้นมาควบคุม monster ตัวนั้นจะไม่สามารถสั่งโจมตีหรือว่าใช้เอฟเฟกต์ได้ เมื่อ monster ตัวนั้นออกจากสนามนะฮะให้ทำลายการ์ดใบนี้ ผมมองว่าการที่เราได้ควบคุม monster ตัวที่เราเลือกนะฮะมันเป็นแค่ของแถมนะ หลักๆของคนที่ใช้การ์ดใบนี้ก็คือ เราสามารถขัดเอฟเฟกต์มันได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นแบบ monster ของคู่ต่อสู้เนี่ยกำลังจะใช้เอฟเฟกต์มอนใช่ไหมฮะเราใช้การ์ดใบนี้ใส่เนี่ยไอเอฟเฟกต์นั้นมันก็ไม่ออกใช่ไหมฮะและแถมเราได้ monster ตัวนั้นน่ะมาควบคุมด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราได้มาควบคุมต่อและเอามาปู้ยี่ปู้ยำต่อเนี่ยผมถือว่ามันเป็นแค่โบนัสนะฮะแต่จริงๆเนี่ยเราเอาไว้ขัดเอฟเฟกต์ อันดับที่ 4 นะฮะ World Legacy Trap Grove เป็นการ์ดกับดักเติมทรัพยากรของ deck World Legacy นะฮะ ซึ่งผมมองว่ามันดีมากเลย ถ้าไม่ติดที่ว่ามันเป็นการ์ดกับดักแต่เป็นการ์ดเวทมนต์เนี่ย ผมก็คงจะคิดว่าคงจะโดน limit แน่นอน ผลของการ์ดใบนี้ก็คือทำการสับการ์ด 5 ใบที่ติดชื่อ World Legacy ที่มีชื่อต่างกันนะฮะ ที่นำออกจากเกม บนมือ ในสุสานและบนสนามที่หงายหน้าอยู่นะฮะ ยกเว้น World Legacy Trap Grove กลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้น draw การ์ด 2 ใบ คุณสามารถใช้ World Legacy Trap Grove ได้ turn ละครั้ง โอ้โห จากที่ฟังดูผมบอกเลยว่าดีมากๆนะฮะ เป็นการ์ดที่แบบว่าสามารถเติมทรัพยากรแถมกู้การ์ดที่ออกนอกเกมกลับเข้ามาใน deck ได้ ใช้งานได้กว้างมากๆ เป็นการ์ดกับดักที่ดีมากใบหนึ่ง เสียดายที่มันเป็นการ์ดเฉพาะนะฮะ ไม่งั้นแล้วก็ผมคงจะบอกเลยว่าให้มันยุติธรรมต่อ deck อื่นบ้างจะดีกว่าเนาะ อันดับที่ 3 นะฮะ Trickstar Reincarnation เป็นการ์ดกับดักไม้ตายของ Lycoris เลยนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าโดนเข้าไปเนี่ยคือเจ็บปวดรวดร้าว ยิ่งจังหวะการ์ดบนมือเราดีๆเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลย ผลของการ์ดใบนี้ก็คือนำการ์ดบนมือของศัตรูทั้งหมดนะฮะออกจากเกม ถ้าหากทำสำเร็จคู่ต่อสู้จะได้ draw การ์ดตามจำนวนที่ออกจากเกมไป คุณสามารถนำการ์ดใบนี้ในสุสานออกจากเกม เลือก monster ที่ติดชื่อ Trickstar จากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงสนาม 1 ตัวนะฮะ ก็ต้องเรียกว่านอกจากจะเป็นการ์ดชุบชีวิตแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการ์ดที่ทำให้การ์ดบนมือเราเนี่ยโดนเปลี่ยนด้วยนะฮะและก็โดน burn life รัวๆอีกด้วย ถ้าหากคิดภาพไม่ออกว่ามันเจ็บขนาดไหน ผมมีภาพให้คุณทุกคนดูนะฮะ ก็ตามนั้นแหละฮะ ถ้าหาก combo มันติดเนี่ย แค่การ์ดใบนี้ใบเดียวก็เล่นเอาเลือด 8,000นี่แทบจะหายไปในแบบครั้งเดียวแล้วนะฮะ ลองคิดภาพสมัยที่การ์ดใบนี้มันยัง unlimit สิฮะ ไม่ต้องคิดเลย แค่ 2 ใบเนี่ยก็ตายละ อันดับที่ 2 นะฮะ Infinite Impermanence เป็นการ์ดกับดัก Hand Trap ที่นิยมใช้กันมากในสมัยนี้เลยนะฮะ แล้วก็เหมาะกับผู้เล่นที่ดวงซวยไม่ค่อยได้เริ่มก่อนนะฮะ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือ ถ้าหากคุณไม่มีการ์ดบนสนามนะฮะ คุณสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้จากบนมือได้ เลือก monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามอีกฝ่าย 1 ตัวทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผลจนกว่าจะจบ turn นี้ ถ้าการ์ดใบนี้ทำการเซตไว้ก่อนจะใช้งานนะฮะ จนกว่าจะจบ turn นี้เอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันกับการ์ดใบนี้จะถูกทำให้ไร้ผลนะฮะ ถือว่าเป็น hand trap ที่จำเป็นมากเลยในสมัยนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่ามันเหมาะกับคนที่ได้เริ่มที่ 2 หรือว่าเริ่มหลังนะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ตอนที่คู่ต่อสู้ที่ได้เริ่มที่ 1กำลังจะล่ายาวใส่เราใช่ไหมฮะ การ์ดบนสนามเรามันยังโล่ง เงื่อนไขในการใช้การ์ดกับดักใบนี้จากบนมือก็คือบนสนามเราต้องไม่มีการ์ดใช่ไหมฮะดังนั้นแล้วเนี่ยผู้เล่นที่เริ่มที่2จะเหมาะกับการ์ดใบนี้ที่สุดเลยนะฮะถ้าหากศัตรูเนี่ยกำลังร่ายยาวแบบใช้ effect monster อะไรเงี้ยคุณขัดได้จังหวะหนึ่งด้วยการ์ดใบนี้แน่นอนจะทำให้การร่ายยาวนั้นอาจจะหยุดลงเลยก็ได้ถ้าหากโชคดีนะฮะก็ถือว่าดีมากแถมยังเพิ่มผลพิเศษไปด้วยนะฮะถ้าหากคุณใช้งานการ์ดใบนี้จากการหมอบไว้นั่นก็คือการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่คอลัมน์เดียวกันหรือช่องที่อยู่ข้างหน้าการ์ดใบนี้จะถูกทำให้ไร้ผลนะฮะดังนั้นผมจึงขอแนะนำว่าควรจะหมอบการ์ดใบนี้ไว้ตรงกับช่องที่ศัตรูหมอบการ์ดกับดักหรือว่าเวทมนต์ไว้เช่นกันนะฮะมันจะได้แบบทำให้ไร้ผลไปด้วยได้ส่วนตัวเราเองเราก็ควรจะสงสัยการ์ดเวทมนต์กับดักที่คู่ต่อสู้หมอบไว้และไม่ควรจะไปใช้งานในคอลัมน์เดียวกันกับศัตรูเช่นกันนะฮะไม่งั้นอาจจะเป็นการ์ดใบนี้ก็เป็นได้ อันดับที่1นะฮะ Evenly Match คุณเคยแบบว่าอยู่ๆเนี่ยการ์ดของคุณก็หายไปจากสนามในพริบตาเดียวในสภาพแบบออกจากเกมในสภาพคว่ำหรือเปล่าฮะทั้งๆที่แบบว่าศัตรูมันก็ไม่มีการ์ดเหลืออยู่บนสนามแล้วแท้ๆผลของการ์ดใบนี้ก็คือในช่วงจบ Battle Phase นะฮะถ้าหากศัตรูเนี่ยมีการ์ดมากกว่าของเราคุณสามารถทำให้ศัตรูนำการ์ดออกจากเกมในสภาพคว่ำจนกว่าจะมีจำนวนการ์ดที่ควบคุมอยู่เท่ากับบนสนามของเรานะฮะถ้าหากเราไม่มีการ์ดบนสนามอยู่เลยคุณสามารถใช้การ์ดใบนี้จากบนมือได้นะฮะ ถือว่าเป็นการ์ดกับดักที่ร้ายกาจมากที่สุดใบหนึ่งในประวัติศาสตร์ของยูกิโอเลยนะฮะเพราะว่าผลของมันเนี่ยคือการนำออกจากเกมในสภาพคว่ำซึ่งมันแย่ยิ่งกว่าการโดนออกจากเกมแบบสภาพหงายมากๆเลยนะฮะต่อให้เป็น deck ชอบออกจากเกมแบบเมตาฟิสเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยคือไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยนะฮะไม่พอการ์ดใบนี้เนี่ยเปรียบเป็นดั่ง hand trap ที่ไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงหมอบไว้เลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปกลัวพวกแบบทำลายแผงหลังเลยนะฮะเพราะว่าเราถือไว้บนมือเฉยๆเนี่ยก็พอแล้วผมมั่นใจได้เลยว่าศัตรูเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้สนามเราโล่งได้แน่นอนพอจบ Battle Phase เท่านั้นแหละคุณสามารถใช้การ์ดใบนี้จากบนมือได้เลยฮะถ้าหากศัตรูไม่มีการ์ดแก้ผมบอกเลยว่าหายเกือบหมดสนามแน่นอนเพราะว่าศัตรูเนี่ยต้องนำการ์ดเกือบทั้งหมดบนสนามออกจากเกมในสภาพคว่ำจนกว่าจะเหลือแค่1ใบนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับ 10 การ์ดกับดักสุดแกร่งยูกิโอในภาคที่ 6 นี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะขอบคุณมากจริงๆมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ